โอ้ยแล้วนี่อีกคนเนี่ยยังไงเนี่ยนัดแล้วป่านนี้ยังไม่มาเลยเนี่ยมาก็สายไม่ตรงเวลาจะทำไหมเนี่ยงานถ้างั้นเนี่ยรับน้องอยู่เลยก็แล้วกันค่ะ
โทษนะคะ นี่ใช่ที่สัมภาษณ์ปะคะ
ปังตอ
ปังตอ ปังตอไหนอะ
ปังตอคนที่เคยลักพาตัวหนูกับพ่อไงที่เขาอะแค้นเพราะว่าพ่อหนูอะขายหมูได้มากกว่าพ่อเขาเหมือนไปแย่งลูกค้าพ่อเขาอะ
เอ่อ
อ๋อ
เรื่องนั้นลืมๆไปได้ไหม แล้วนี่จะได้สัมภาษณ์เมื่อไหร่อ่ะ
สัมภาษณ์ นี่คือเธอจะมาทำงานที่บริษัทฉันเหรอ
อืม
แล้วนี่ ทำไมมาเอาป่านนี้
โอ้มาตั้งนานแล้วไหม
เอ้ามาตั้งนานแล้วทำไมไม่เรียกอ่ะ
นี่ถ้าจะบ่นเยอะขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้สัมภาษณ์อ่ะ
งั้นเดี๋ยว คุณยูกับปังตอนั่งที่โซฟารอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเรียกทีละคนนะครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
พี่บูมดูสิคะเราจะรับคนแบบนี้เข้าทำงานเหรอคะพูดจานี้ไม่มีหางเสียงมารยาทก็ไม่มีมาก็สายสปอยรับไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้ย บริษัทเราเปิดมา3 เดือนไม่มีคนมาสมัครเลยถ้าเกิดน้องยูเขาทำงานไม่ดีเนี่ยคือไม่มีคนเลยนะไม่มีตัวเลือกเลยนะ ต้องลองสัมภาษณ์ดูก่อนสิ
ลองก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังพูดจาไม่ดีอีกนะคะสปอยไม่ยอมแน่นอนค่ะ
ให้รอนานขนาดเนี้ยไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วมั้ง
พี่มู
เออ เขาอาจจะงานดีก็ได้นะใจเย็นๆก่อน
นี่ ถามจริงนะ คนเดียวกันปะเนี่ย
แค่นี้ยังดูไม่ออก จะเป็น CEO ได้เลย
โอ้โห นี่พูดจาเนี่ยหัดให้มันมีมารยาทแล้วก็มีหางเสียงบ้างก็ได้นะ
เออ
เออเหรอ นี่พี่บูมดูสิคะขนาดเมื่อกี้เนี่ยสปอยเพิ่งพูดเรื่องมารยาทไปหยกๆแล้วก็มาแบบนี้ใช้ได้เหรอ
อืม
ยังไม่หยุดอีกอ่ะคืออะไรอ่ะแล้วคือการพูดขาพูดขานี่มันยากมากใช่ไหมทำไมไม่มีมารยาทแบบนี้อ่ะ
อืม
ยังจะอีก
เอานะเอานะสปอย เอาเป็นว่าที่ผ่านมาปังตอเคยทำงานอะไรมาบ้างครับ
ก็วันๆก็นั่งๆนอนๆนะคะ มีลุกขึ้นมาเขียนโปรแกรมบ้างเขียนเว็บบ้าง บางทีก็ cast เกมอะค่ะ
นั่นไงนั่นไง cast เกม เด็กติดเกมชัดๆ
โทษทีนะ แค่ cast เกมเนี่ย เงินเดือนก็เยอะกว่าใครบางคนที่ วันๆมัวแต่แบมือขอตังค์พ่อแม่แล้วอะ
โอ้โห นี่ พูดแบบนี้ได้ยังไงอะพี่บูมคะสปอยไม่ไหวแล้วนะคะสปอยไม่อยากทำงานกับคนแบบนี้อะมารยาทก็ไม่มีมาก็สายพูดจาก็ไม่มีหางเสียงแถมยังมาใช้คนอื่นเขาอีกอะสปอยไม่ทำงานกับคนแบบนี้แน่นอนค่ะ
อย่างว่าล่ะค่ะที่ทำงานไหนเขาก็อยากได้คนประเภทเดียวกับตัวเองจะได้ทำงานด้วยกันง่าย ไม่ดูฝีมืออะไรทั้งนั้นก็ไม่รับก็ไม่รับค่ะขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ทำไมคะพี่บูม
ก็เรายังไม่ได้ดูฝีมือของเขาเลยนะสปอย
แต่คนนิสัยแบบนี้เนี่ยสปอยไม่อยากทำงานด้วยค่ะ
ถ้าเขาทำงานดีแล้วยังไงอะสมมติยูทำไม่ดีอย่างเงี้ยจบเลยนะ
ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำงานได้แค่สูสีกับยูสปอยขอเลือกยูนะคะ
จ้า ตามสบายเลยจ้าตามใจสปอยเลยจ้า นั่งด้วยก็ได้จ้า โอ้ย บรรยากาศออฟฟิศดีดี
ไหนน้องยูพี่ขอดูหน่อย อุ้ยน่ารักอ่ะพี่ชอบสีอย่างนี้มากเลยอ่ะดีแล้วนะทำต่อไปนะ อุ้ย สีเฉยเฉยอ่ะทานโทษนะอันนี้สีหรือว่า Windows ยุค95เฉยเฉย
ก็เห็นว่าเจ้าของบริษัทเขาดูหน้าตาโบราณโบราณ หัวก็ดูโบราณโบราณ ชุดก็โบราณโบราณ
เฮ้ยนี่ ว่าฉันอีกแล้วนะ พี่บูมคะสปอยไม่ไหวแล้วนะคะนี่อยู่ๆก็มาหลอกด่าสปอยอีกแล้วอะ
เออ สปอยใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวเราให้เขาทำงานเสร็จกันก่อนไงเขาอาจจะใช้สมองอยู่ไง <laughs> นะเดี๋ยวค่อยตัดสินที่ผลงานแล้วกัน
น้องยู อุ้ย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้น่ารักพี่ชอบอย่างเงี้ยน่ารักได้เราฟอนต์อย่างงี้ด้วยนะ
โห นี่ ฝีมือดีมากเลยนะเนี่ย นะบอกว่าเล่นแต่เกมไง
ก็แค่คนที่อยู่แต่ในกะลาเท่านั้นแหละที่จะคิดอย่างนั้นอะ
เออ
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย งานของปังตอก็ งานงั้นอะ เดี๋ยวดูงานของน้องยูดีกว่า ไหนน้องยู
เออ
ยูตั้งใจทำให้ตรงคอนเซ็ปต์ที่สปอยเลยนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือ ไฟล์มันเปิดไม่ได้ค่ะ เหมือนไฟล์มันจะเสีย
เอ้า
อ้าว โห มันถือว่าเป็นการแข่งขันกันด้วยอ่ะถ้าอย่างนี้ อาจจะต้องให้ปังตอชนะนะครับเพราะถือว่าทำงาน ตรงตามเวลาแล้วก็ได้ประสิทธิภาพกว่า ดีไหมสปอย
ค่ะ
เธอจะบ้าหรือเปล่า เป็น CEO ภาษาอะไรเนี่ย นี่เขาแค่ทำไฟล์เสียเขาไม่ได้ตั้งใจไหม ถ้าสมมติงานเขาดีอะ เธอไม่เสียดายหรือไง รอเขาแก้แป๊บหนึ่งไหม
ก็จริงฮะ งั้น น้องยูพี่ให้เวลาอีกนิดนึงครับแก้งานก่อนนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เอาเวลาขอบคุณไปทำงานให้ดีเถอะ
ดูจากผลงานแล้วสูสีกันมากเลยอ่ะ งั้นพี่ให้สปอยเป็นคนตัดสินดีกว่า
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย สปอยขอเลือก ปังตอค่ะ
ฮะ
น้องยูคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้มา
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ได้เจอพี่สปอยยูก็ดีใจแล้วอะค่ะ ไว้แล้วเดี๋ยวยูจะกลับไปฝึกมาใหม่นะคะ
ได้ค่ะ สู้ๆนะน้องยูหวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะคะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับน้องยู หวังว่าจะได้ร่วมงานกัน เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ สปอยนี่ประชดหรือเปล่าเนี่ยคิดดีแล้วใช่ไหม
ไม่นี่คะ สปอยจะประชดทำไมล่ะคะ ในเมื่อที่จริงแล้วเนี่ยน้องยูเองก็ทำงานได้สูสีกับปังตอ แต่ที่สปอยเลือกปังตอเนี่ยเป็นเพราะว่าปังตอทำงานละเอียดแล้วก็รอบคอบ พี่บุ๋มลองดูสิคะ เขา save ไฟล์ไว้หลายนามสกุลมากๆเลยนะคะ
เออจริงด้วยอ่ะ แต่ก็นั่นแหละเรานิสัยจะเข้ากันได้เหรอทำกันได้ไหมเนี่ย
พี่บุ๋มก็เห็นอยู่ค่ะ ว่าปังตอเนี่ยเป็นคนกวนๆปากเสีย ขวางโลก แต่ก็พูดตรงดีนะคะ แบบเนี้ยสปอยชอบค่ะ อีกอย่างเนี่ยสปอยก็โตแล้วนะคะพี่บูม สปอยว่า เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะคะ สปอยไม่มัวแต่จมปลักอยู่กับอดีตหรอก พี่บูมเองก็เหมือนกันนะคะ อย่ามัวแต่จมปลักอยู่กับอดีต
แล้วนี่ต้องเริ่มงานเมื่อไหร่อะ เงินเดือนเท่าไหร่ด้วย ถึงแสนปะ จริงๆ ฉันว่าน่าจะตกลงกันก่อนนะ ก่อนที่จะไล่น้องยูเขาไปอะ ถ้าเงินไม่ถึงก็จะให้น้องยูมาทำแทน
โอ้โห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 
ยังไงอะ ค่อยๆคิด
พี่บูมคะ
อือหือ ชัดเลย อือหือ Limited Edition
พี่บูมคะ
อืม
เราเรียกน้องยูกลับมาทันไหมคะ
ไม่น่าทันละอือหือ
โอ๊ย
เลือกเองนะเราน่ะ